วันนี้มีความชัดเจนในเรื่องของการยกร่างรัฐธรรมนูญแล้วนะครับ หลังจากที่ประธานสนช.และประธานสปช.นะครับ วันนี้นำโดยคุณเทียนฉายกิรานันท์นะครับ ก็ไปมอบสรุปความเห็นของการยกร่างรัฐธรรมนูญ ให้กับคณะกรรมาธิการยกร่างนะครับ ก็คืออาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณนะครับ ซึ่งคุณเทียนฉายก็บอกนะครับว่าการมอบสรุปเอกสารหรือว่าแนวความคิดเห็นในการยกร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้ ก็เชื่อว่ากรรมาธิการยกร่างจะนำไปใช้ในการเป็นแนวทางยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แล้วก็จะเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับคนไทยทั้งประเทศ ฟังเสียงคุณเทียนฉายครับ
สิ่งที่ สภาปฏิรูป ได้คิด ได้ดำเนินการแล้วก็ที่ เราสามคนเป็นตัวแทนสภาปฏิรูปสมาชิกสภาปฏิรูปที่เล่าให้ฟังว่าข้างหน้าเนี่ย เราจะทำอะไรบ้าง แล้วก็จะเตรียมการกันยังไง ผมคิดว่า ส่วนที่น่าจะ จัดเป็นของขวัญ ที่ดีสำหรับประชาชนเนี่ย ไม่เหมือนกับการลดราคาอาหาร5 บาท ไม่เหมือนกับการแจกคูปอง ไม่เหมือนกับการจัดแสดงสินค้าธงฟ้าปกติ แต่สิ่งที่สภาปฏิรูปโดยสมาชิกของเรา 250 คนจะให้กับประเทศไทยของเราเนี่ย โดยผ่านจากประชาชนชาวไทยไปนั้นเนี่ย เป็นของขวัญที่จะทยอยให้ตลอดปีข้างหน้า
ครับหลังจากส่งมอบเสร็จแล้วนะครับ คุณบวรศักดิ์อุวรรณโณประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็บอกว่ากรรมาธิการเนี่ยจะนำความเห็นของทั้งสปช.และสนช.ไปพิจารณาในการยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมด แล้วก็ยืนยันนะครับว่ากรรมาธิการไม่ใช่กรรมาธิการของสปช.หรือสนช.แต่จะมีความเกี่ยวข้องกับทั้งสองสภารวมถึงหลังจากนี้จะต้องไปรับฟังความคิดเห็นของคณะรัฐมนตรี คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ประชาชน สุดท้ายจะต้องนำร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมาส่งให้กับสปช.ลงมติความเห็นว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ดังนั้นในการให้ความคิดเห็นของกรรมาธิการทุกคนเนี่ยจะมีอิสระแต่จะไม่ทำตามอำเภอใจ ยืนยันนะครับว่าในการยกร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้ไม่มีพิมพ์เขียว แต่มีพิมพ์สีชมพู ก็คือการจัดหมวดหมู่ความคิดเห็นของสมาชิกทุกฝ่ายทั้งพรรคการเมืองและประชาชนนำเข้ามาบรรจุในการยกร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้ คุณบวรศักดิ์ยอมรับนะครับว่าในบางประเด็นโดยเฉพาะหมวด 2 ว่าด้วยผู้นำการเมืองที่ดีและสถาบันการเมืองที่ยังมีข้อถกเถียงเรื่องของที่มานายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรงเนี่ยการยกร่างรัฐธรรมนูญคณะกรรมาธิการขอสงวนความเห็นนะครับเพราะว่าจะต้องมีการถกเถียงกันในสัปดาห์หน้าคาดว่าจะได้คำตอบที่ชัดเจน
ค่ะสำหรับกรอบเวลาในการทำงานหลังจากนี้ของกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะ อาจารย์บวรศักดิ์บอกว่าล่าสุดบททั่วไปหมวดพระมหากษัตริย์และประชาชนได้ข้อสรุปแล้วช่วงวันหยุดราชการก็คงจะหมายถึงปีใหม่เนี่ยค่ะ
ครับ
กรรมาธิการก็คงจะไม่ได้หยุดกันนะคะเพราะว่าจะต้องดำเนินการยกร่างรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราโดยนำรัฐธรรมนูญฉบับปี 40 และ 50 พิจารณาประกอบกับหลักการที่กรรมาธิการยกร่างเห็นชอบรวมถึงรายละเอียดในประเด็นหมวดอื่นๆที่จะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จกำหนดขั้นตอนเบื้องต้นนี้จะต้องเสร็จภายในวันที่ 5 มกราคม 2558 จากนั้นก็จะเริ่มกำหนดการในการพิจารณาตามขั้นตอนนะคะเราจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานู่นเลยค่ะเมษายน
ครับ
17 เมษายนที่จะ มีการนำร่างรัฐธรรมนูญที่ร่างขึ้นมาทั้งฉบับนั้นส่งให้สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติรับไปพิจารณาและเสนอคำขอแก้ไขเพิ่มเติมถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะส่งคืนกลับมายังกรรมาธิการยกร่างภายใน 25 พฤษภาคม จากนั้นค่ะก็จะต้องแก้ไขแล้วส่งกลับไปที่สปช.อีกครั้งให้สปช.ได้พิจารณาและลงมติในวันที่ 6 สิงหาคม พอ 4 กันยายนจะต้องนำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นทูลเกล้าค่ะอันนี้ก็ต้องไปตามต่อด้วยนะคะว่าจะมีการทำประชามติหรือไม่
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดมีการทำประชามติเนี่ยก็ต้องนับจากวันที่
ครับ
6 สิงหาคมไปอีก 3 เดือน เพื่อเป็นการทำประชามตินะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงบ่ายนะครับที่มีการยื่นข้อเสนอจากทางสนช.และก็สปช.ไปถึงคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ